และจริงๆนะเนี่ยผู้จัดการที่เก่งอาจจะเอานักเตะธรรมดา ให้ไม่ธรรมดาก็ได้ ฉะนั้นหลังๆเราจะไปหมกมุ่นครับว่าวิธีที่จะทำให้ทีมประสบความสำเร็จคือต้องทุ่ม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 เพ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 หรือว่าจ่ายเงินช้อปปิ้งอย่างเดียว เดี๋ยววันนี้ ผมจะเอาข้อมูลมาให้ดูแล้วกันครับว่า เมื่อคุณยิ่งทุ่ม คุณยิ่งประสบความสำเร็จ จริงหรือไม่ ยิ่งจ่ายยิ่ง successful จริงหรือเปล่า ด่วน ทำไมไก่เกาหลี Spur ถึงเป็นทีมที่ โดนแซวมากที่สุด พี่น้องครับ นี่คือข้อมูลนะครับ สิบห้า ทีมในยุโรปที่ทุ่มงบซื้อนักบอลเยอะที่สุดในรอบ ยี่สิบสอง ปีที่ผ่านมา มาดูทีมกันก่อนครับ ทีมจากเยอรมนีครับ มีบาเยิร์นทีมเดียวแล้วก็อยู่อันดับสุดท้ายด้วยนะ อยู่อันดับ สิบห้า อิตาเลียมีอยู่ สี่ ทีม โรม่า มิลาน อินเตอร์ และสูงที่สุด number four Juventus อังกฤษครับ มีทีมติดเยอะที่สุดถึง หก ทีมนะครับ โดยอาร์เซนอลปืนสงกรานต์ใช้เงินน้อยที่สุด และจอมทุ่มก็คือสิงห์เชลซี ส่วน สอง ทีมที่นักบอลอยากย้ายไปอยู่มากที่สุดของสเปนครับบาร์เซโลนาอยู่ที่ สาม และเรอัลมาดริด number five ปารีสแซงต์แชร์แมงที่มาแรงในช่วงหลังจากฝรั่งเศสอยู่อันดับ แปด ครับ พี่น้องครับมาไล่ดูแชมป์ทีละประเภทนะฮะ เริ่มจากแชมป์ลีกครับ มี Spur ทีมเดียวครับที่ไม่เคยได้เลยนะครับในช่วง ยี่สิบสอง ปีที่ผ่านไป แล้วก็มีแค่ สาม ทีมเท่านั้นที่ได้แชมป์ลีกเลย สิบ ครั้ง Barca จากสเปน Juve จากอิตาเลีย และบาเยิร์นแห่งเยอรมนี ส่วนบอลถ้วยในประเทศ บาเยิร์นจัดไปมากที่สุด สิบเอ็ด ครั้ง รองลงมาก็คือปารีสจากฝรั่งเศส เก้า ครั้ง ส่วนถ้วยที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปแชมเปี้ยนส์ลีกใน ยี่สิบสอง ปีที่ผ่านมามีแค่ แปด ทีมเท่านั้น มากที่สุดอันดับ สาม คือบาเยิร์นเยอะสุดที่ สอง คือบาร์ซ่าที่ สี่ ครั้งและเยอะที่สุดมาดริด เจ็ด ครั้ง ส่วนซุปเปอร์คัพก็คือการเอา สอง ทีมที่เก่งที่สุดในยุโรปมาชนกันครับ ซึ่งมาดริดขาวชนะมากที่สุด ห้า ครั้ง ตามมาด้วยบาร์เซโลนา ลิเวอร์พูล และหมีมาดริด แล้วพอคุณเป็นพีรพลแห่งยุโรปเนี่ยฤดูกาลถัดไปเนี่ยคุณก็จะถูกเชิญไปชิงชัยในศึกสโมสรโลก Club World Cup ซึ่งมาดริดก็ได้เยอะที่สุด สี่ ครั้ง พี่น้องครับ ผมได้รวมจำนวนถ้วยที่ชนะแล้วก็ค่าเฉลี่ยว่าในหนึ่งฤดูกาลเนี่ยจะได้แชมป์กี่แชมป์นะครับ ทั้งหมดข้อมูลอยู่บนนี้ มันมีเรื่องที่น่าสนใจอยู่ สามช็อตเด็ดครับ หนึ่ง ดูอันดับ สอง สี่ แปด ครับ ทีมที่มาแรงในยุคนี้ แมนซิ ยูเว่ ปารีสแซงต์แชร์แมง แมนซีต้องยอมดึงเป๊ปกวาร์ดิโอลามาคุมทีม Juve ถึงขนาดต้องเคยทุ่มมหาศาลจ้างโรนัลโด และปารีจงใจรวม สาม สตาร์ที่ดังที่สุดในยุคนี้ เนย์มาร์ เอ็มบัปเป้ และเมสซี่ เพราะทีมเหล่านี้ยังคงขาดประวัติศาสตร์ครับ ไม่เคยได้แชมป์แห่งยุโรปแชมเปี้ยนส์ลีกดังนั้นพวกเขายังไม่สามารถเรียกตัวเองเป็นเบอร์หนึ่งแห่งยุโรปได้อย่างเต็มปาก ซึ่งถ้าเกิดคุณไปดูอันดับที่ สาม ห้า และก็ สิบห้า Barca มาดริดและบาเยิร์นนี่เป็น สาม ทีมที่มีพลังดูดมากที่สุดตอนนี้ เพราะทุกคนรู้ว่าถ้าย้ายไปโอกาสคว้าแชมป์ทั้งในประเทศและในยุโรปโคตรสูง สอง ทำไม spur เป็นทีมที่โดนแซวว่า Trophy Room หรือว่าห้องเก็บถ้วยเหงาที่สุดในโลก ก็เพราะทุ่มมากที่สุดถึงอันดับ สิบ แต่ยังคงไม่ได้แชมป์อะไรแม้แต่ถ้วยเดียว แต่เชื่อว่าด้วยพลังของซนฮึงมินและแอนโตนิโอคอนเต้ในอนาคตอันใกล้ต้องมีสักวัน และสุดท้ายครับ ใช้เงินมากไม่เท่าใช้เงินฉลาด แม้มาดริดจะคว้าแชมป์ยุโรปซุปเปอร์คัพและถ้วยสโมโลกมากที่สุดเนี่ย แต่ภาพรวมบาเยิร์นเป็นทีมที่ใช้เงินน้อยที่สุดใน สิบห้า ทีมครับ แต่กลับคว้าแชมป์ลีก เยอะสุดบอลถ้วยเยอะสุด และรวมกันเยอะสุด PPTV 36 โดยมีค่าเฉลี่ยเนี่ยทุกฤดูกาลจะคว้าแชมป์เกือบสอง trophy เกมกีฬาก็เหมือนชีวิตครับ หาเงินว่ายาก แต่ยากกว่าคือการบริหารคือการใช้เงิน ใครมีคำถามเรื่อง manage money หรือมีช็อตเด็ดในการบริหาร เม้นไว้ใต้โชว์นี้ช่องแชมป์จัดไป เคยมีคนบอกครับว่าถ้าคุณอยากจะให้ประเทศของคุณเจริญเนี่ยคุณต้องจ่ายอาชีพตำรวจ ครู กรรมการเยอะๆ เมื่อคุณจ่ายเยอะเขาจะมีคุณภาพเอง อาจจะถูก แค่ครึ่งเดียวครับ มันอยู่ที่ตัวคนด้วย เพราะถ้าเกิดผมบอกว่ากรรมการ กีฬาได้เงินเดือนมากกว่าเดือนละหนึ่งล้านบาท ทุกคนก็น่าจะคิดว่าโอ้โหอย่างนี้เขาคงไม่มีส่วนกับการพนงพนัน ไม่น่าที่จะถูกใครจิ้มนิ้วให้ fix หรือล้มบอลล้มบาสอะไรได้ แต่ช่วงหน้าครับ เมื่อคุณฟังเรื่องนี้แล้ว เวลาคุณดูกีฬา คุณจะไม่รู้สึกเหมือนเดิม อีกต่อไป